อ่ะเอารายการที่9ก่อนนะครับ รายการที่9นะครับกิจการนำเงินสด 5,000 บาท ไปฝากธนาคาร ไปฝากธนาคาร กิจการนำเงินสดไปฝากธนาคาร นะครับอันนี้คือ เหตุการณ์ของรายการที่9นะครับทีนี้เราดูรายการนี้เราจะพบว่ากิจการนำเงินสด นะครับ นำเงินสดไปฝากธนาคารโอเค นำเงินสดไปฝากธนาคาร <laughs> คิดตามครูนะลูก นำเงินสดไปฝากธนาคารถามว่า ตอนนี้เงินเราอยู่ที่ไหน นำเงินสดไปฝากธนาคารถามว่าตอนนี้เงินเราอยู่ที่ไหนลูกเงินมันไปอยู่ที่ไหน เอาเงินสดไปฝากธนาคาร ตอนนี้เงินไปอยู่ที่ไหนลูก อ่ะเงินไปอยู่ที่ธนาคารเก่งมาก มีความฉลาดมากนะครับสุดยอดอภิชาตบุตรนะครับโอ้โห ตอบข้อเดียวนี้อลังการมากเลย10 ปีจะเจอสักคนหนึ่ง ที่มีความสามารถระดับขนาดนี้ <laughs> เด็กบอกอาจารย์ค่ะขอโทษอาจารย์อวยเกินไปแล้วค่ะ อาจารย์อวยขนาดนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> นะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมสวัสดีเบญจมาแล้วนะครับ กิจการนำเงินสดไปฝากธนาคาร ตอนนี้เงินเราอยู่ที่ไหนโลก อยู่ในธนาคารใช่ไหมโอเคดังนั้นเงินฝากธนาคารของเราเพิ่มขึ้นหรือลดลงโลก เอาเงินไปฝากธนาคารตอนนี้เงินในธนาคารเราเพิ่มขึ้นหรือลดลง ตอนแรกมีอยู่ติดบัญชี35สตางค์โลก
Okay. Yeah.
ตอนแรกมีติดบัญชี35สตางค์เราเอา 5,000 ไปฝาก เงินในธนาคารของเราจะเป็นยังไงโลก อ่ะเพิ่มขึ้นเก่งมาก ผู้เก่งมากๆเลยผู้นะครับผม ผู้สุดยอดมากเลยนะครับเงินฝากธนาคารก็จะเพิ่มขึ้น 5,000 บาทนะครับเงินฝากธนาคารเป็นสินอะไรโลก สินทรัพย์สุดยอด นะครับผม สินทรัพย์เพิ่มขึ้น นะครับ เราเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับ เราเอาเงินไปฝากธนาคาร <laughs> วิสุราชส่งรูปมาน่ารักเชียวนะครับเราเอาเงินไปฝากธนาคาร เงินเรามันจะเป็นยังไงโลกเงินสดที่เรามีเป็นไงเราเอาเงินสดไปฝากธนาคาร ตอนนี้เงินในธนาคารเพิ่มแล้วและเงินในกระเป๋าเราเป็นไงโลก ถูกต้องเงินสดเราจะลดลง เอาอาจารย์ทำไมเงินสดลดล่ะเอา ก็คุณเอาเงินสดไปไว้ที่ธนาคารดังนั้นเงินในกระเป๋าคุณก็ต้องหายออกไปเนอะไหม ดังนั้นเงินสดจะลดลงนะครับเงินสดเป็นสินทรัพย์นะครับโอเคสรุปรายการนี้นะครับอย่างง่ายๆนะครับกิจการนำเงินสดไปฝากธนาคารเราก็จะวิเคราะห์ออกมานั่นก็คือเงินฝากธนาคารจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เงินสดจะลดลงเงินฝากธนาคารเป็นสินทรัพย์ครับเงินฝากเพิ่มนะครับดังนั้นสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเงินสดเป็นสินทรัพย์ครับเราเอาเงินไปฝากแบงก์เงินในร้านจะลดลง นะครับดังนั้นสินทรัพย์ก็จะลดลง ดังนั้นข้อนี้นะครับเราก็สามารถสรุปได้เลยนะครับจากเหตุการณ์การนำเงินสดไปฝากธนาคารส่งผลให้สินทรัพย์เพิ่ม สินทรัพย์ที่เพิ่มคืออะไรลูก เงินฝากถูกต้องสินทรัพย์ที่เพิ่มคือเงินฝากธนาคารแล้วไอ้สินทรัพย์ที่ลดคืออะไรลูก คือเงินสดเก่งมากนะครับคือเงินสดนะครับ สินทรัพย์ที่ลดคือเงินสด